ก็ดีบ้า
คุณผู้ชมคะ นี่คือ ด็อกโบกิ ผัดซอสเผ็ดผสมชีสสำเร็จรูปนะคะ ราคา 232 บาทเว้ย ราคาปกติ 348 บาท ตอนนี้เหลือ 232 บาทนะคะ ซื้อ2ฟรี1ด้วย ไม่ไหวแล้วค่ะ มันแพงจังวะ <laughs> ถ้วยนี้เดียวอ่ะ นี่คือเทียบขนาดมือกิฟนะ ราคาเท่านี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรา เพื่อน้องอ่ะ เพื่อน้องๆนะคะ ตรงนี้เป็นโซนอาหารแบบต่างประเทศนะคะ ก็กิฟเห็นว่า <laughs> มันกระแทกเข้ามาในลูกตาพอดี เดี๋ยวกิฟจะลองซื้อไปรีวิวดูเนาะไป
กลับมาถึงบ้านนะคะ ก็ได้มานั่งพินิจพิจารณาดูความคุ้มค่านะคะ 232 บาทจุด00 สตางค์นะคะ ซื้อ 2 แถมฟรี 1 ถ้าซื้อ 2 ก็จะราคาประมาณ 464 บาท ได้ 3 กล่องใช่ไหม จากปกติราคา 348 คือแบบ <laughs> เรามาแกะดูกันเลยดีกว่าเนาะ มันทำไมมันแพงอย่างนี้วะ ทำไมกล้องไม่โฟกัสล่ะคะ โฟกัสเถอะค่ะ กิ๊บสังเกตหลายครั้งนะคะ ที่กิ๊บถ่ายเนี่ย มันจะมีเสียงขาดๆหายๆไปบางช่วงเหมือนกิ๊บมือไปจับโดนจุดที่มันรับเสียงนะคะ กิ๊บจะพยายาม ดูแล้วกันว่าตรงไหนมันเป็นจุดรับเสียงนะ ข้างล่างหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะแกะยังไงเนี่ย แกะ โอ้โห เอาละค่ะ มาเลย เราจะมาลองประเดิมเปิดซิง บะหมี่เกาหลี บ็อกโตกิมันไม่ใช่บะหมี่นี่นะ โอเค หา สวยดีนะ <laughs> สวยดีนะ อะไรวะ เห็นว่าต้องเอาไป อบก็ได้ อบก็ได้ อันนี้ก็ได้ใช่ไหม เดี๋ยวกิ๊บขออ่านด้านข้างก่อนนะคะ นี่เนี่ย มาอ่านกันนะคะ วิธีต้มมะ วิธีต้มทอทงสระอีสระอีหาย กลายเป็นวิต้ม ต้มน้ำเติมน้ำ100 มิลลิกรัมนะ ลงในกระทะนะคะ แล้วก็แป้งโดโตกิ อุ้ยใช้กระทะด้วยเหรอ โหย ทำไมไม่เติมน้ำร้อนแล้วสุกเลย เหมือนมาม่าไม่ได้เหรอ หรือเอารอวิธีไมโครเวฟแล้วกันนะ ไมโครเวฟเติมน้ำ20 มิล แล้วก็แป้งดับโบกีนะคะ คลุกให้เข้ากัน แล้วก็ นำใส่ในชามไมโคร นำเข้าไมโครเวฟได้ กำลังไฟ 1,000 กำลังไฟ 700 2 ถึง 5 หรืออะไรน่ะ 1-1 5 นาที หรือ 2-2 5 นาที ก็คือให้เวฟ 5 นาทีใช่ปะ ใช่ปะเนี่ย เห็นนะ เนี่ย เห็นไหมคะ เปิดแล้วก็แกะ อ๋อ ใส่ในชามนี้ได้เลยเหรอ อ๋อเห็นมันในนี้มันบอกว่าใส่ในชามนี้ได้เลยนะคะมาลองดู ได้เลยจริงดิ5 นาทีเนี่ยนะอบใส่ชามแบบนี้เนี่ยนะ5 นาที ไหวเหรอโอเค <laughs> ได้สักทีนะคะโอเคมาออกมาออกมา ออกมาสิคะเฮ้ย โดนกระดาษขาดมาด้วยอ่ะที่เป็นภาษาไทยอ่ะ เอาเถอะนะเป็นของนำเข้าจากเกาหลีนะคะ ไม่น่าจะขายดีหรอกมั้งหรือจะขายดีเห็นมันวางอยู่เต็มไปหมดเลยเอ้ย แกะไม่ออกแกะลำบากจัง ได้แล้วค่ะมาดูข้างในกัน โอ้ กว่าจะออกมานะคะ นี่คืออะไรมั่งอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวนะ มีซองนะซองใส่บล็อกโตกินะคะ อือหือ ฮะ ในนี้น่าจะเป็นผงชีสนะคะผงชีส คิดว่างั้นอันนี้เป็น แป้งต๊อกโบกิใช่ปะ แพงโคตรอันนี้น่าจะเป็นแผ่นกันชื้นนะคะ ใส่ชามนี้เลยนะ คิดว่ากิ๊บเอาใส่ชามที่กิ๊บมีแล้วอยู่แล้วดีกว่านะคะ โอเคเดี๋ยวกิ๊บจะลองอุ๊ยถ่ายเห็นโคนันกิ๊บกำลังดูโคนันอยู่นะคะโอเคก็เดี๋ยวกิ๊บจะลองเอานี่ใส่น้ำแล้วลองไป ต้ม5 นาทีใช่ไหม นะคะแล้วก็ใส่ผงอันนี้ด้วย ขั้นตอนในการทำนะกิ๊บก็ทำการแกะนะคะแล้วก็ เลยกิ๊บไม่แน่ใจกิ๊บเลยยังไม่ได้ใส่ผงนะคะกิ๊บก็เอาน้ำเทใส่ก่อนอันนี้กิ๊บไปตักนะกดน้ำร้อนมาเลยนะเทใส่ไปแล้วก็คนนะคะแล้วก็ไปอบเวฟรอบแรกกิ๊บอบไป3 นาทีนะคะคือกิ๊บอยากจะฉีกแนวนิดนึงนะไม่ได้ทำตามสูตรที่เขาให้นะคะแล้วกิ๊บก็ พอออกมามันก็เริ่มเนี่ยค่ะมันเริ่มเหนียวเหนียวเริ่มมันก็เริ่มนิ่มๆแล้วมั้ง นะยังไงก็ไม่รู้แต่กิ๊บรู้สึกว่า ชิ้นมันดูเหมือนไอ้นี่ที่สวนตูดเด็กเลย <laughs> ที่สวนตูดเด็กที่เป็นเม็ดเม็ดขาวๆนะไม่ใช่แบบที่มันเป็นกระบวยกระบวยนะคะนี่เรากำลังทำของกินอยู่นะไปพูดเรื่องอะไรสวนตูดเด็กวะทีนี้นะคะกิ๊บก็เทผงใส่ลงไปนะเทใส่ลงไปแล้วกิ๊บก็คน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 นะคะก็ใช้ตะเกียบในการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ไม่รู้ว่าน้ำมันเยอะมันน้อยไหมนะแต่ตอนนี้กลิ่นนี้ไล่มาเลยค่ะโอ้โหกลิ่น เผ็ด <laughs> กิ๊บได้กลิ่นเผ็ดๆนะคะแล้วก็กลิ่นของชีสผสมกันนะคะนี่คือนี่ค่ะดู ไม่น่าเชื่อว่าเท่านี้นะคะ200 กว่าบาท ชีวิตหนองรู้สึกแบบว่ามันคุ้มไหมเนี่ย232เนี่ยถ้าหากซื้อตอนไม่ได้ลดราคานี่คือ300กว่าบาทมันคุ้มไหมเนี่ย มันอร่อยขนาดแพงขนาดนั้นเลยเหรอ กิ๊บก็ไม่รู้เหมือนกันนะกิ๊บซื้อมานานแล้วด้วยแหละกิ๊บเพิ่งจะได้มาเริ่มกินกันนะคะโอเคทำไมอันนี้มันเหนียวอ่ะมันเหนียวติดติดติดเหนียวอ่ะเหนียว <laughs> เฮ้ยมันร้อนนะกิ๊บไม่กล้ากินนะเดี๋ยวนะ ตักขึ้นมาหยิบขึ้นมา นี่ค่ะ เม็ดกลมๆลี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 ยาวๆเรียวๆเหมือนที่สวนตัวเด็ก โอเคดมขอดมใกล้ๆก่อน กลิ่นชีสแรงมากค่ะหอมมากนะ <laughs> เอาจริงๆหวังว่าคงจะอร่อยนะคะเดี๋ยวกิ๊บจะลองชิมดู1 2 คิดว่าเส้นมันยังไม่สุก <laughs> กิ๊บไปอบเพิ่มอีกแป๊บนึงนะเดี๋ยวมาหวังว่าคราวนี้นะคะคงจะสุกแล้วนะคือนี่หลายนาทีแล้วเนี่ยกิ๊บไปอบมาเพิ่มอีก3นาทีนะคะ ไม่รู้ว่าทำไมมันก็หูค่อนข้างแห้งเลยนะเนี่ยโอ้ my god โอ้ก็หวังว่าจะสุกแล้วนะสาธุสุกเถอะนะจะได้กินสักทีนะคะแต่เมื่อกี้กินเข้าไปก็อร่อยนะแต่เส้นมันแข็งไปหน่อยนะคะ โอเคมาเดี๋ยวมาลองกินอีกชิ้นหนึ่งเนาะ1 2 3จะร้อนไหมเนี่ย ลวกปากไหมเนี่ย มันยังไม่สุกเลย ความพยายามในการกินครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ โอ้คือแบบ อุ่นมาหลายรอบมากนะคะแล้วมันไม่สุกอะคืออะไรอะอันนี้ไปอบมาอีก5นาทีนะโอ้โห ไม่รู้มันทำไมมันแข็งอย่างนี้อ้าวเฮ้ยทำไมมันแข็งจังเลยอะ ไหม้ไหมเนี่ยสงสัยจะแห้งเกินไปนะคะคลิปเพิ่มน้ำไปนิดนึงนะเนี่ยแต่ว่ามันก็ยัง ไม่ดูดิลองชิมกันเลยดีกว่าเนาะ มันน่าจะสุกได้แล้วนะบอกตัวกีจ๋า ชิมเลยนะคะความพยายามการกินครั้งที่3เริ่ม ลองมากินดู แข็งลองมากินดู
อ๋อเหรอ อ๋อเหนียว อย่ามาพูดกันอีกเลย
ฮะ
อย่ามาพูดกันอีกเลย
อย่ามาพูดกันอีกเลยน้องบอกว่าอย่ามาพูดกันอีกเลยนะคะอย่ามาคุยกันอีกเลย มันเคี้ยวไม่ได้ ไม่สุกนั่นน่ะดูดิเคี้ยวมาแล้วเป็นอย่างเงี้ย นี่คือคายออกมาจากปากเลยนะเนี่ยโอ้ my god โอ้ my god มือ อะไรนี่เคี้ยวมาแล้วเป็นอย่างนี้ค่ะไม่ใช่คายออกมาจากปากไม่ใช่เศษฟันใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่เศษฟัน คือต้องคายทิ้งอ่ะมันไม่ใช่อ่ะ
พอเถอะชีวิต
เอาไงวะเนี่ยอบมาตั้ง10 นาทีแล้วนะเว้ยแก กินยากไปไหม หลังจากทำการไปอบประชดมาอีก5 นาทีนะคะ ใส่น้ำลงไปก็แล้วนะทำไมมันเละอย่างนี้เนี่ย ทำไมมันสภาพเป็นอย่างนี้วะเนี่ย มันไหวไหมเนี่ยอู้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  ถ้วยกระเด้ง มันไหม้หรือมันอะไรหรือมันยังไงแล้วมันทำไม คือแบบ จะกรีดร้องมากเลยค่ะ คือแบบ หลังจากกินมาหลายรอบแล้วนะคะคือนี่มัน ราคาตั้ง232 บาทเอ๊ะใช่ปะ232 บาทนะแล้วทำไมมัน เป็นการกินที่ลำบากยากเข็ญอะไรขนาดนี้วะ คือแบบถ้าให้คะแนนนะคะรสชาตินี่กินไม่รู้แล้วนะเนี่ยคือแบบกินเข้าไปแล้วมันแข็งโป๊กเคี้ยวไม่เข้าอย่างนี้คือแบบ มันไม่ใช่ อ่ะ มันเขียนไว้5 นาทีไม่ใช่เหรอเวฟ5 นาทีอ่ะนี่มันเวฟ5 นาทียังไงเนี่ย โอ้ตายจะบ้าตายค่ะโอเคนะคะมาชิมกันดูนะคะอีกสักครั้งหนึ่งถ้าไม่แข็งถ้ายังแข็งอยู่อีกไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะเนี่ย1 2คุณผู้ชมคะสมมตินี่คือฟันเราใช่ไหมคะเวลาเราเคี้ยวข้าวมันจะกรอบ กรอบ กรอบอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าเคี้ยวเข้าไปมันอย่างเงี้ยวอก เดี๋ยวมันก็ไม่ลงไปต่อจากนั้นงวก งวก คือมันมีซัมติงคาอยู่มันเคี้ยวไม่เข้าหนักกว่าเดิมอีก คายมาให้เลยคายให้เลย เคี้ยวไม่เข้าอ่ะดูดูดู สะเทือนใจมากนะคะเนี่ย นี่คืออะไรคะทำไมถึงเคี้ยวไม่เข้าคะเคี้ยวแล้วมันแบบแย่แย่แย่มากมันทำไมมันอย่างนี้เนี่ย200 กว่าบาทนี่คือขยะแล้วนะคะเป็นอาหารที่กินไม่ได้ค่ะคือคิดว่าถ้าต้มเอาน่าจะสะดวกกว่านะคะแต่บ้านกิ๊บมันไม่สะดวกต้มจริงๆคะแนนเต็ม100กิ๊บให้-3 <sighs> น้องบอกว่า-1,000ได้ไหม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะและ Subscribe เพื่อติดตามต่อ หน้าตาน่ากินนะแต่ว่า กินไม่ได้ก็ไม่มีความหมายค่ะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย พี่วานจริงๆถ้ากินให้มันนิ่มๆอ่ะถ้ามันนิ่มๆมันคงกินได้แต่นี่มันไม่ใช่มันกินไม่ได้อ่ะมันเขียวแข็งมาก ไอ้กิ๊บพยายามเคี้ยวนะ ไอชิ้นเดิมเนี่ย ดู มันเป็นอย่างเงี้ย มันเคี้ยวต่อไม่ได้แล้วค่ะ มันแข็งปักเลยอ่ะปลาหัวหมาแตกอะบอกเลย เฮ้ยแย่อะแย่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 ยิ่งอุ่นยิ่งแข็ง แล้วดูดิขอบชามเลอะเทอะลกไปหมดเลย โอ้ย fail fail fail